ครับ สวัสดีครับ ผมช่างพลปืนหนังกระติกนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ ผมจะมาส่งงานให้พี่ๆน้าๆที่สั่งงานผมไว้นะครับ ช่วงนี้ส่วนมากจะเป็นงานสั่งทำทั้งหมดนะครับ เพราะว่า สั่งมาหลายท่านเลยนะครับ ครับ อย่างคุณพี่ตัวอย่างนะครับ ของคุณพี่สุรพลครับ สั่งเป็น ไม้กระพี้เขาควายมานะครับ ราคา 2,500 บาทครับ งานตัวนี้ 2,500 บาท เก็บเงินปลายทางนะครับ จะแถมเลเซอร์ไป 1 ชุด ยาง 2 ชุด ลูกเหล็ก 1 ขวดครับ อ๋อ แล้วก็ มีคอมเมนต์มา น้าๆบางท่านเนาะ คอมเมนต์มาบอกผมว่า เอ๊ะ ทำไมขายของแพงขึ้นเรื่อยๆ ผมก็ขายราคานี้ตั้งแต่ผมเปิดช่องมานะครับ ราคา 2,500 บาท แล้วก็เก็บเงินปลายทางครับ เก็บเงินปลายทางแล้วก็ไม่มีบวกเพิ่มค่าขนส่งนะครับ ที่ผมทำอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นนะพี่ๆที่ติดตามผมใหม่ก็จะไม่รู้นะครับ เพราะว่างานทุกชิ้นของผมจะแถมเลเซอร์ ไปแล้วก็ยาง 2 ชุด ลูกเหล็ก 1 ขวดครับ ถือว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ครับ ตัวนี้ของคุณพี่สุรพลครับ 2,500 บาทครับ ตัวนี้จะเป็นของคุณพี่ถนอมครับ ถนอม จะเป็นไม้พยุงครับ ครับ ราคา 3,000 บาทครับ ของคุณพี่สิงห์ทองครับ จะเป็นไม้สักทองครับ ที่เขาชอบเป็นไม้สักทอง แบบเบาๆหน่อย งานทุกชิ้นนะครับ สั่งมาผมจะทำตามที่ พี่ๆนาๆต้องการเลยนะครับ ชอบแบบไหน ไม้แบบไหนนะครับ ถ้าผมมีผมก็จะจัดให้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นกำคอไม้ประดู่นะครับ ราคา 1,999 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ จะได้ เลเซอร์ ไปเหมือนกันทุกชุดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นของช่างแย้มครับ ช่างแย้ม กำคอทรงนี้จะเป็นทรงยอดฮิตเลยนะครับ จะสั่งมาเยอะมากครับ กำคอยอดฮิตครับ ระยะชักเท่าไหร่ พี่ๆนะบอกผมได้นะครับชอบระยะชัก70 75 80ผมทำให้ได้ หมดครับ แล้วก็ราคาเดิมนะครับไม่มีบวกเพิ่มเลยนะครับราคา 1,999 บาทนะครับ งานทุกชิ้นนะครับจากราคาเดิม สั่งระยะชักได้ครับ ระยะชักดึงยาง70 75 80ชอบแบบไหนสั่งผมตัดได้ ตัวนี้ของคุณพี่ประสาทนะครับ ครับ อ๋อแล้วก็ ตัวเมื่อกี้ตัวนี้นะครับเป็นของคุณพี่ปิงนะครับ ผมลืมบอกไป แล้วก็ ขอบคุณพี่จิรพงศ์ครับ ครับ เดี๋ยวสักพักผมจะแพ็คแล้วก็จะส่งให้เลยนะครับสีแห้งหมดแล้วนะครับ ของคุณพี่เพลินครับ ครับ งานไม้ทุกชิ้นจะเป็นไม้เก่าครับจะเป็นไม้ประดู่เก่า ทั้งหมดเลยนะครับไม้ประดู่บ้านเก่าครับไม้ประดู่แดง ตัวนี้ของท่านผู้ใหญ่เชงครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่ลายหน่อยนะครับ ครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่วิเชียรครับ ส่วนมากจะเป็นระยะชัก75เกือบทั้งหมดเลยนะครับที่สั่งมา ตัวนี้ของคุณพี่สมพงษ์ครับ งานของผมจะออกมาบล็อกเดียวกันทั้งหมดนะครับจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ เพราะงานของผมนี้จะผ่านมือผมเองครับผมทำเองทั้งหมดเลยจะไม่มีใครทำแทนนะครับ ขอบคุณพี่พิจิตรครับ ครับ อาจจะมีรอยตะปู นิดๆหน่อยๆครับแต่ผมซ่อมทั้งหมดแล้วนะครับเพราะเป็นไม้เก่าเนาะจะมีรอยตะปูอะไรบ้าง ครับ ก็ไม่เยอะครับ ตัวนี้จะเป็นของ คุณพี่ทรงเดชนะครับของคุณพี่ทรงเดช พี่เขาจะเอาสองด้ามเลยนะครับ ครับ จะเป็นมือสอด ทรง sniper นะครับ ทรง sniper ครับ มือสอดทรง sniper แบบนี้ก็มีเลเซอร์ให้นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 1,999 บาทครับ นะครับ ตัวนี้ราคา 1,599 บาทครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ จะได้เลเซอร์ไปด้วยยาง2ชุดลูกเหล็ก1ขวดครับ ครับ น้าท่านเอา น้าก็เอา2ชุดเลยครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่วิมลครับ ตัวนี้ขอบคุณพี่วิมล ครับ ขอบคุณพี่วิมลเนาะ จะเป็นชิงชันนะครับไม้ชิงชันนะครับ ไม้ชิงชันเนี่ยติดกับพี่ แล้วก็ ของน้าน้อมนะครับของน้าน้อมน้าน้อมจะเป็นประดู่ครับ ประดู่แดงครับ ครับ ตัวนี้ระยะชักที่80เซนครับตัวนี้นะครับจะยาวหน่อยครับ80เซน ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของคุณพี่ยุพินครับ ครับ ของคุณพี่ยุพินเนาะ ครับ แล้วตัวนี้เป็นของคุณพี่ถาวรครับตัวนี้ครับ ครับถาวร ครับ ครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นของคุณพี่ชาญชัยนะครับของคุณพี่ชาญชัย จะเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ครับของคุณพี่ชาญชัยครับ ครับ ตัวนี้ พี่ชาญชัยเขา เอาแค่พันท้ายกับรางครับ ครับ ครับ และจะมีว่างอยู่3ด้ามครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ชิงชันครับ ชิงชันติดกับพีครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นชิงชันติดกับพีครับ ครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ ชิงชันอีกตัวครับ ชิงชันติดกับพีครับ จะมี2ตัวเนาะครับ ชิงชัน ติดกับพีระยะชัก75ครับ ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ระยะชัก75ครับ สนใจยังไงโทรหาผมนะครับ 0801258591 ครับ จะมีว่าง2ตัวแล้วก็ไม้กระพี้เขาควายอีกหนึ่งตัวนะครับ ครับ จะได้เลเซอร์ไป แถมไปด้วยครับ1ชุด ยาง2ชุด ลูกเหล็ก1ขวดครับ ครับตัวนี้ที่เป็นตัวว่างอยู่นะครับไม้กระพี้เขาควายครับ ครับ ราคา 2,500 บาทนะครับ ครับตัวนี้ 2,500 บาท ครับ แล้วก็ชิงชันเมื่อกี้นี้ราคา 2,000 บาทนะครับผมขอราคา 2,000 บาทจะได้เลเซอร์แล้วก็ยาง ไป2ชุดด้วยครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ราคาไม่บวกเพิ่มครับราคานี้เลยครับ พี่ๆนะ รับของหน้าบ้านก็จ่ายเงินตามราคานี้ครับ 2,500 บาท ครับ สนใจยังไงก็โทรหาผมนะครับ เบอร์โทรผม 0801258591 ครับ ใช้ได้ทั้งโทรแล้วก็ไลน์นะครับ ย้ำอีกทีนะครับเบอร์โทร 0801258591 ครับ เดี๋ยวผมจะเอาชิงชันเมื่อกี้ดูให้อีกทีครับ ให้ดูอีกทีครับ แป๊บ ครับ นี่ครับ ชิงชันเมื่อกี้นะครับ ราคา 2,000 บาทนะครับครับ ครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับ ครับผม คลิปนี้นะครับผมขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะมาส่งงานให้พี่ๆน้าๆอีกทีครับ ครับขอบคุณมากนะครับ